สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับสนจสแน็กแจ็กอีกแล้วครับผม วันนี้อยู่กับชุดเครื่องเสียง 2x2 ครับผมชุดนี้ก็เบส18 นิ้วกลาง 12 นิ้วนะครับผมก่อนจะไปดูชุดตู้ครับมาดู power ก่อนเลยครับผม power นะครับก็จะเป็น D 600 CR นะครับผมดูใกล้ๆเลย ตอนนี้เป็น D 600 CR นะครับผมให้กำลังขับอยู่ที่ 600 วัตต์ครับผมเราใช้แท่นเดียวครับทั้งเบสและกลางแหลมเลยนะครับผมพร้อมไมค์ลอยโปรพัท UM19 นะครับผมตัวนี้ก็ เป็นไมค์ลอยไปอีกหนึ่งคู่พร้อมปลั๊กไฟติด rack ครับเป็นปลั๊กติด rack PLA นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ข้างบนครับเป็น mix แคปล่า CX40 นะครับผมตัวนี้ก็สามารถเสียบช่องไมค์ได้ถึง 4 ช่อง มีบลูทูธมี Echo Effect ในตัวสามารถเลือก Echo Effect ได้ถึง 16 เสียงเลยทีเดียวครับผม พร้อมสายสัญญาณแล้วก็เก็บไว้ให้ในชุดเรียบร้อยครับผม ถือครับผมพร้อมสายลำโพงแล้วก็แถมให้ในชุดเรียบร้อยแล้วครับผม 5 เมตรครับผม มาดูในส่วนของตู้ลำโพงกันเลยครับผม ตู้ลำโพงนะครับก็จะเป็นกลาง AB 12นะครับผมตัวนี้เป็นดอก 12 โครงปั๊มแล้วก็เป็นแหลมทอร์นาโดครับตัวนี้เราให้ไปทั้งหมด2ใบงานไม้ก็เป็นไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับผมเฮ้ย งานไม้ก็เป็นไม้อัดแท้ 15 มิลนะครับผมเราให้ไปทั้งหมด2ใบพร้อมตะแกรงปั๊มสวยๆอย่างนี้เลยครับ ผม เดี๋ยวที่ขาดไม่ได้ก็เป็นตู้เบสเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นดอกโครงปั๊มเหมือนกันครับผม งานตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงฉีกงานไม้ก็เป็นไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับผมตอนนี้เป็น 20 มิลแล้วก็งานขอบเหล็กให้อีกนะครับผมสำหรับตู้เทอร์โบ X ของเราครับผม ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในราคา 36,900 บาทนะครับผมชุดนี้ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูก่อนนะครับโอเคครับ
ผูกสมัครรักน้องมานานยิ่งได้แม่ปานลูกสาวแม่เลยแจ่มจริงและยิ่งไปกว่าใครเห็นจะลืมไม่ได้สามเชยรักไม่ กล้าเอ่ยนานแล้วเคยชอบกันมา คิดจะมันแก้วตา พี่จนหนักหนา เกรงว่าแม่ยายจะชัง แม่สันกำเนิดเกิดลูกสาวสวยรู้ทำบุญได้